วันนี้ผมพามาดูนะครับ การใช้พาราไวท์กับต้นมะม่วง เนื่องจากว่าไอ้ต้นมะม่วงต้นนี้ เนี่ยโดนจอบโดนอะไรในแบบนี้นะครับ แล้วก็มันเป็นแผลผมได้เอาพาราไวท์มาทาไว้ เห็นไหมครับตรงเนี้ยเนื้อมันเริ่มหายแล้ว เนื้อมันสมานกันแล้ว ถามว่าถ้าพาราไวท์ขวดนี้เป็นสารเร่งเนี่ย เนื้อมันคงไม่สมานแบบนี้ ต้องคิดว่าถ้าต้นยางเรามีแผลบาด ถ้าเราใช้พาราไวท์ปุ๊บเนี่ยเนื้อมันเดินแบบนี้เนื้อมันติดกันเนี่ยผมใช้เดือนละครั้งนะประมาณ 4-5 เดือนแล้ว แล้วก็ผลที่พลอยได้จากเราใช้พาราไวท์ก็คือ ต้นมะม่วงต้นนี้มันมีดอกออกมานะต้นก็ไม่ได้ใหญ่นะ เดือนนี้เป็นเดือนกุมภาหลายๆคนบอกว่า บ้านผมก็เป็นดอกอ่ะไม่ต้องใช้พาราไวท์หรอกแต่ จุดสังเกตก็คือในพื้นที่ตรงนี้มีมะม่วงอยู่4ต้น ผมใช้พาราไวท์ไปแค่2ต้นก็คือไอ้ต้นเล็กต้นนี้ผมทาเพื่อรักษาแผล ไอ้ต้นใหญ่ต้นนี้ผมใช้เพื่อบำรุง แล้วก็ไอ้ต้นนี้ผมไม่ได้ใช้ไม่ได้ทาแล้วก็ไอ้ต้นข้างหลังไม่ได้ใช้ไม่ได้ทา แล้วก็ผมจะมานำเสนอว่าพาราไวท์เนี่ยมันไม่มีสารเร่งนะ แล้วก็บริษัทเนี่ย ไม่ได้ทำพาราไวท์มาเพื่อสำหรับไอ้พืชแบบนี้ บริษัทเนี่ยทำพาราไวท์มาเพื่อสำหรับยางพาราโดยเฉพาะ แต่ผมมาสาธิตตรงเนี้ยเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนสบายใจว่า ซื้อพาราไวท์ไปแล้วเนี่ยมันไม่มีสารเร่ง แต่ก็ให้ดูต้นนี้ว่ามะม่วงต้นนี้ไม่มีดอกไม่มีผลไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ใช้พาราไวท์ด้วย เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะฮะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็ไม่ได้ใช้เนี่ยต้นเล็กต้นนี้ แล้วก็ไอ้ต้นเล็กที่ผมทาพาราไวท์นั่นอยู่ตรงนี้เนี่ย แต่ต้นเนี้ยผมไม่ได้ใช้ นะครับ พื้นที่เดียวกัน4ต้นแต่มีดอกแค่2ต้น นี่ต้นเล็กที่ใช้แล้วก็ไอ้ตรงนี้ผมทาบำรุงไว้ที่โคนเห็นไหมแดงๆตรงเนี้ย ที่มีความแตกต่างแดงๆด่างๆตรงเนี้ย ไอเนี้ยพาราไวท์เนี่ยมันเป็นปุ๋ยเคมีธาตุรองธาตุอาหารเสริม ดูความแตกต่างที่มันแปลกหูแปลกตาไปก็คือดอก ตรงนี้มันก็เป็นที่ทำงานของผมเอง เป็นที่ทำงานของผมเองนะฮะผมทำงานตรงนี้มาหลายปี แล้วก็มาเห็นปีนี้มันแปลกหูแปลกตาก็คือดอกมันเยอะมาก ไม่ว่าจะซูมไปตรงไหนนะครับ มันก็จะมีแต่ดอกของมะม่วงต้นนี้ ที่ผมได้ใช้พาราไวท์ไปเนี่ย ทุกต้นทุกตุ่มทุกตา ทุกกิ่งมีแต่ดอก เดี๋ยวผมกลับมา เป็นมุมกว้างแล้วก็เดี๋ยวให้ดูรอบๆต้น ท่านใดที่ สนใจพาราไวท์นะลองตัดสินใจดูพาราไวท์เนี่ยวันนี้ผมมาทำให้ดูแล้วว่า ในขวดพาราไวท์เนี่ยมันไม่มีสารเร่ง ถ้ามีสารเร่งเนี่ย มันคงทำไม่ได้แบบนี้ต้นมะม่วงคงไม่ออกดอกเยอะขนาดนี้ อันเนี้ยพาราไวท์เนี่ยมันเป็นปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมใช้ได้สำหรับยางพาราที่เปิดกลีบแล้วทุกขนาด ผมมาทำให้ทุกคนได้สบายใจสั่งซื้อผมไปเนี่ยไม่ผิดหวัง กับพาราไวท์เห็นไหมครับ มีความแตกต่างเลย เนี่ยคนที่ทำงานก็ถามว่าทำไมปีเนี้ยมันออกเยอะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย มันแปลกหูแปลกตากับไอ้ต้นเล็ก ว่าเฮ้ยเล็กจัง เนี่ยแต่ทำไมออกผลแล้วมีดอกแล้วปีนี้ แต่ไอ้ต้นตรงเนี้ยมันไม่มี ผมก็เลยบอกไว้ว่าเนี่ยผมใช้พาราไวท์นะในการทารักษาแผลไปแต่สุดท้ายเนี่ยมันมีตรงนี้ออกมาแล้วเขาก็ซื้อกันไปใช้กันหลายคนแล้วตอนเนี้ย ที่ทำงาน แบบซื้อแบบกลับมาซื้อเพิ่ม มันก็มีคนใช้แต่เขาไม่รู้ว่ามันทำแบบนี้ได้ด้วย เนี่ยขวดก็เป็นแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้สั่งกันไปใช้ดูนะฮะ วันนี้ผมมาทำให้ทุกคนดูใครที่ดูคลิปนี้แล้วคงจะหายข้องใจนะครับว่าพาราไวท์เนี่ยมีสารเร่งไหมถ้ามีสารเร่งมะม่วงต้นนี้คงไม่มีดอก แผลไอ้ตรงที่โคนตรงเนี้ยมันก็คงไม่หาย แต่วันเนี้ยผมมาทำคลิปให้ดู ว่าสิ่งนี้ที่คุณใช้อยู่เนี่ยต้นยางคุณ ไม่โทรมแน่สมบูรณ์แน่ ใช้แล้วสมบูรณ์แน่นอนเลย เพราะว่ามาตอบโจทย์กับตรงนี้แล้ว อันเนี้ยคือผลลัพธ์เลย แต่ต้นเนี้ยมันไม่ออกเลยเห็นไหมครับไม่ได้ใช้ ไอ้นั่นก็ไม่ได้ใช้ แต่ไอ้ต้นนี้กับไอ้ต้นนั้นใช้โอเคนะครับผมวันนี้ ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะฮะตัดสินใจมาสั่งกับพาราไวท์ขวัญใจชาวสวนยางได้